สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์นมข้นหวานมะลิโอวัลติน Easy Squeeze เข้มข้น หวานมัน เว็บไซต์สยามทีวี อยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ สยามทีวี ดอท คอม Electronics Online Shopping
สวัสดีค่ะเนชั่นทันข่าวค่ำนะคะช่วงนี้อยู่กับดิฉันรพีพันธ์เรือนศรีและคุณยุคนค่ะต่อเนื่องกันเลยนะคะสำหรับประเด็นเงินหกแสนที่อดีตพระกาโตะไปยืมออกมาจากวัดนำไปให้สีกาตองในสามแสนแล้วไปให้พระคนกลางในอีกสามแสนนะคะตอนนี้พระคนกลางที่ชื่อว่าพระดอนเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้ยังตามหาตัวไม่เจอค่ะแต่วันนี้พระย้อยกับนักข่าวเขาไปให้ปากคำเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ดอนดำดินไปแล้วชัดเจนนะฮะพร้อมกับเงินสามแสนดูนะครับกาโตะไปเบิกเงินมาแล้วก็เอาไปให้กับใครก็ไม่รู้
ค่ะ ใช่
นั่นเงินวัดนะคุณผู้ชมครับดูสิครับเงินวัดที่คนเอาไปทำบุญเนี่ยโดนชักดาบไปแล้วโดนดำดินไปแล้วเดี๋ยวมาตามไล่ล่ากันคุณผู้ชมครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยไปดูการเดินทางไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นนักข่าวรวมไปถึงพระย้อยหรือว่าพระทวัฒพลนะครับ พระทวัฒพลอายุสามสิบห้าปีพร้อมกับนายไพฑูรย์อินทศิลาผู้สื่อข่าวอาวุโสประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งมีตำแหน่งเป็นอุปนายกประธานศูนย์ข่าวนคร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเดินทางเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในคดีที่ก่อนหน้านี้นายยุทธนาแต่งวงนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เข้าแจ้ง